รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุ CD นะฮะ AIWA นะฮะ โมเดล CSD-EL ยี่ แอล สองร้อยฮะ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เครื่องนี้เป็นไฟร้อยนะครับ เครื่องนี้เป็นไฟร้อย ลูกค้าต้องการหม้อแปลงบวกสายไฟเพิ่มเงินเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทางร้านมีขายให้นะครับ สายไฟทั้งสายไฟทั้งหม้อแปลงนะฮะ บวกเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแจ้งใน inbox ได้เลยนะครับ ทางร้านมีขายให้นะครับ ไม่มีแถมนะครับลูกค้า อ่า ตัวนี้เป็นไฟร้อยตัวหนังสือญี่ปุ่นนะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบครับ แสงจอ แอล อี ดี แอล ซี ดี เนี่ย เพิ่มแสงได้นะฮะ ปุ่มนี้เพิ่มแสงนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบ CD กันนะฮะ CD CD อ่านแผ่น Audio CD นะครับ เครื่องนี้อ่านแผ่นเร็ว อ่านแผ่นก๊อปแผ่นไลท์ได้หมดนะครับ อ่านแผ่นเรียบร้อยนะฮะ เครื่องนี้สามารถ อัดเทปจาก CD หรือจากวิทยุลงเทปได้เลยนะฮะ ใช้ได้หมดนะครับ CD อ่านเร็วนะฮะ แผ่นก๊อปแผ่นไลท์อ่านหมดนะครับ สภาพเครื่องสวยครับตัวนี้ แผ่นลายก็อ่านนะ แต่แผ่นนี้คือแผ่นที่ลายมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองอัดจาก CD ลงเทปนะครับ กดปุ่มนี้นะ record นะฮะ หน้าจอจะขึ้น record นะฮะ นี่คือการอัดลงเทปนะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบเทปนะครับ ปุ่มแรกนี่คือเทปนะครับ ปุ่มสองวิทยุ ปุ่มสาม CD นะฮะ วิทยุถึงคลื่นร้อยแปดนะครับ ก่อนหน้าก่อนหลังนี่ปกติหมดนะครับ นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ อัดจาก CD เมื่อกี้ฮะ สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะฮะ ใช้ยาวนะฮะ เครื่องนี้ปรับ มี timer ในตัวนะฮะ ตั้งปิดตั้งเปิดได้นะครับ นะฮะ ทดสอบระบบวิทยุนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม ถึงคลื่นร้อยแปดบ้านเรานะครับ
จากนี้ไปสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือวิทยุเพื่อความตระหนักรู้ข้อมูลข่าวสารความมั่นคงของชาติ
อันนี้คือร้อยหกนะฮะ จูนคลื่นใช้ตัวนี้นะครับ
รายงานข่าวอากาศ
auto ขึ้นนะฮะ ขึ้นบันทึก auto เลยนะฮะ หาคลื่น auto นะฮะ ใส่อ่าเสาวิทยุไม่หักไม่งอฮะ สภาพสวยเลยนะครับ
ชนเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพิธีจุดเทียนมหามงคลห้าธันวาคม
อันนี้ volume นะฮะ อันนี้หาคลื่น แล้วก็ เล่น
นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัด
ก่อหน้าก่อหลังเทปเล่นเน็ก
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการจัดกิจกรรมในวันที่ห้าธันวาคม
อ่า cd นะฮะได้หมดนะครับ โอเคนะครับจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสม